ธรรมะไตรปิฎก ในเย็นของวันที่ สิบห้า มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บ้านไทยเจริญ แดนเกิดพระยาธรรมิกราช ท่านพระยาธรรมิกราช ได้ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่าน เพื่อเฝ้าฟังธรรม และเฝ้าทูลถามธรรมตามข้อสงสัย เมื่อท่านพระยาธรรมิกราช ได้ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถามธรรม ดังนี้ว่า
ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูกมีข้อสงสัยที่ปรารถนาจะเฝ้าทูลถาม ซึ่งเกิดจากสภาวธรรมที่ลูกเดินทางไปที่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์พระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะพระยาธรรม ถ้าอย่างนั้นก็จงถามมา ตามที่ลูกสงสัยเถิดว่า ลูกนั้นมีข้อสงสัยว่าอย่างไร จงถามตามที่ตนนั้นมองเห็นเหตุ ตามสภาวธรรมที่ก่อเกิดขึ้น เพื่อให้ลูกนั้น จะได้ทำความเข้าใจให้ตรงตาม สภาวะความเป็นจริงเถิดพระยาธรรม
เจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่ทรงเมตตา พระพุทธเจ้าค่ะ วันนั้นซึ่งเป็นวันที่สิบมีนา ลูกเดินทางไปที่ ข้างๆพระธาตุเจดีย์พุทธคยา คือที่ใกล้กันกับต้นศรีมหาโพธิ์ ทีนี้ลูกก็ได้เห็นว่ามีผู้คนมากมาย มาจากสารพัดทิศ มาจากสารพัดประเทศ คือประเทศหลายประเทศ ผู้คนหลายชนชั้นวรรณะหลายเผ่าพันธุ์ ต่างก็เดินทางกันมา และมาด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจศรัทธา ที่จะประพฤติบำเพ็ญ เพื่อที่จะน้อมถวายแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในแดนธรรมแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธองค์ เพื่อก่อเกิดอานิสงส์ความสุข ให้แก่ทุกๆคน ตามที่ตั้งใจเอาไว้ แต่ว่าลูกก็มองเห็นสิ่งหนึ่งว่า สิ่งที่ทำเป็นความดีที่ดีในระดับหนึ่ง แล้วก็ต่างก็สั่งสมกันไป ทำกันไป แต่ความดี ความถูกต้องที่แท้จริงจะคัดกรองอย่างไรดี จึงจะถูกต้องตามความเป็นจริง ทีนี้ลูกก็เลยได้พิจารณาออกมาว่า ธรรมที่รู้ตื่นถูกต้องเห็นธรรมอย่างแท้จริง จะต้องเป็นบุคคลผู้ฝึกฝนตน จนถึงห้าประการ คือบุคคลผู้ที่ได้เปิดประตูวัฏสงสาร และก็ถึงซึ่งพระนิพพานแล้ว ประตูที่เปิดแล้ว จะไม่มีทางปิดอีกต่อไป คือการถึงซึ่งพระนิพพานแล้ว ประตูนั้นจะไม่ปิดอีก ประตูแห่งการรู้แล้ว จะไม่มีอะไรมาทำให้ปิด ให้ไม่รู้ หรือกลับคืนสู่วัฏสงสารนี้อีก ลูกได้พิจารณา เห็นและเข้าใจเช่นนี้เป็นประการที่หนึ่ง ลูกจึงจะขอถึงพระพุทธองค์ โปรดทรงเมตตาแสดงธรรม เรื่องนี้ให้ลูกได้ฟังก่อน เป็นตอนนี้ ในรูปแบบสามขั้น ส่วนอีกสี่หัวข้อ ลูกจะขอถึงพระพุทธองค์โปรดจงเมตตา อธิบายแสดงธรรมเหล่านั้น ให้ลูกได้ฟังในภายหลังในคลิปต่อไป พระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วละพระยาธรรมเอ่ย ถ้าอย่างนั้น ลูกก็เห็นถูกต้องตามความเป็นจริงแล้วล่ะ ในข้อที่หนึ่งนี้ พระยาธรรมเอ่ย คนทำความดีนั้นมีอยู่มาก คนทำความดีที่ถูกต้องมีอยู่แต่ลดน้อยลงลงมา คนที่ทำความดี และอยู่เหนือความดีได้ ก็มีน้อยลงไปอีก ทุกสิ่งทุกอย่าง มีความละเอียดอ่อนในตัวของมัน ซึ่งการทำความดีที่ทุกคนต่างตั้งใจมาอย่างสถานที่ ที่เป็นแดนแห่งการตรัสรู้ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ด้วยความศรัทธานั้น ก็เป็นความดี ที่แต่ละคนต่างก็ทำตาม ความรู้ความเข้าใจความตั้งใจของแต่ละคน แต่ความดีอันสูงสุด ย่อมแน่นอนละพระยาธรรม จะต้องเป็นความดี ที่ถึงซึ่งความดีอย่างแท้จริง ซึ่งอาจจะมีน้อยคน ที่จะดำเนินไปจนถึงจุดนั้นได้ หากขาดพระธรรมคำสอน ที่ถูกต้องตามหลักแห่งการทำความดี อย่างแท้จริง ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย ความดีมากมายที่เราได้ทำ ถึงแม้จะเป็นความดี ก็เลยยังมีการขัดเกลาขัดกรอง อีกหลายชั้นหลายขั้น ทดสอบความดีเหล่านั้น กรองไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ ความดีที่ถูกต้องและบริสุทธิ์อย่างแท้จริง ฉะนั้นในสิ่งที่ลูกมองเห็นก็คือ คลื่นแห่งการทำความดี ของความมุ่งมั่นตั้งใจแห่งดวงจิตทั้งหลาย ที่ต่างก็ปรารถนาที่จะทำความดี แต่ความดีทั้งหลายเหล่านั้น ก็จะยังคงต้องถูกทดสอบ ขัดเกลาและขัดกรอง ให้ถึงซึ่งความดีอันบริสุทธิ์อย่างแท้จริง หากไม่สามารถ ฝึกฝนตน ขัดเกลาตนให้ถึงซึ่งความดีอย่างแท้จริงแล้ว ก็ย่อมจะต้อง ได้รับความดีเพียงแค่ระดับใดระดับหนึ่ง และความดีอันเป็นพุทธะ อันเข้าถึงการรู้ตื่น สำเร็จเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สำเร็จเป็นองค์พระอรหันต์เจ้านั้น จึงควรที่จะเป็นความดี ที่ถูกต้อง และ อยู่เหนือความดีถึงซึ่งแดนพระนิพพานอย่างแท้จริง ดังที่ลูกนั้นได้กล่าวมาละพระยาธรรม คือต้องเป็นความดี และต้องเป็นความดีที่ถูกต้อง และก็ ลอยเหนือสิ่งที่มี ที่เป็นความดีเหล่านั้น จึงกลายเป็นความดี ที่ดีอย่างแท้จริงอย่างถูกต้องลูกเอ๋ย และจึงจะสามารถ ที่จะเป็น ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน และบุคคลผู้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วนั้น ย่อมไม่มีทาง ที่จะกลับมาสู่วัฏสงสารนี้ ประตูที่รู้แจ้งรู้ตื่นเปิดออกแล้ว ไม่มีทางที่จะปิดกลับไปอีกเป็นแน่แท้เป็นของแน่นอน การตรัสรู้ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ต้นศรีมหาโพธิ์ก็เช่นเดียวกันลูก ตรัสรู้ธรรมสำเร็จ เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เป็นผู้ ที่รู้ตื่นเบิกบานแล้ว แม้จะมีอะไรมากมายเพียงใดก็ตาม ไม่ทำให้ประตู นั้นปิดกลับไปอีก หมายถึง เมื่อถึงซึ่งการรู้ตื่นแล้ว การไม่รู้ย่อมไม่มี ประตูที่โดนเปิดออกแล้ว จะไม่มีทางปิดอีกเช่นนี้ล่ะพระยาธรรม คือสิ่งที่ลูก รู้สึกและสัมผัสได้ว่า ความดีแม้จะมีอยู่มากมาย แต่ความดีทั้งหลายเหล่านั้นก็ยังคงถูกคัดกรอง และเป็นสิ่งที่ลูกนั้น จำเป็นที่จะต้องฝึกฝนตน ให้ดี ให้ถึงซึ่ง ประตูที่เปิดแล้วแล้วไม่มีทางปิดอีกคือความรู้ตื่น อย่างพุทธะ นั่นคือสิ่งที่องค์พระศาสดา ได้ทำเอาไว้ เมื่อสมัยพุทธกาล ในแดนธรรมแห่งนั้นล่ะพระยาธรรม ฉะนั้นการที่ลูกนั้น จะเข้าสู่สภาวธรรมแห่งการ เปิดประตูแล้ว ไม่มีวันปิดอีกด้วยการรู้ตื่นรู้แจ้ง ลูกจะต้องเข้าถึงขั้นที่หนึ่ง คือเป็นผู้บรรลุธรรมในขั้นสูงสุด เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้รู้แจ้งโลก ผู้ไม่มีความลังเลสงสัยอีกต่อไป ลูกนั้น จึงจะถึงซึ่งการเปิดประตูแล้วไม่มีทางปิดอีกในขั้นที่หนึ่ง หรือว่า ในระดับที่หนึ่งในสิ่งที่หนึ่ง ที่ลูกจะต้องทำให้ถึงซึ่งสิ่งนั้น พระยาธรรมเอ่ย และต่อไป ลูกนั้น ก็จะต้องดำเนินไปดำเนินไป ให้ถึงซึ่ง ขั้นที่สอง หรือสิ่งที่สอง คือการบรรลุถึงนิพพานอย่างแท้จริงถูกต้องลูก การที่เราประพฤติปฏิบัติไป และทำความดีไปมากเพียงใดก็ตาม หากทำผิดไม่ถูกทาง ย่อมไม่ถึงซึ่งการเปิดประตูแล้ว รู้ตื่นแล้วพระยาธรรมเอ่ย ฉะนั้นลูกจะต้องฝึกฝนตนกัน ให้ถึงซึ่งการบรรลุธรรมแล้ว ถึงซึ่งพระนิพพานอย่างแท้จริงอย่างถูกต้องแล้วเท่านั้นล่ะ จึงจะเข้าสู่สภาวธรรมแห่งการรู้ตื่นประตูที่เปิดไม่มีการปิดอีก ส่วนต่อไป ขั้นที่สามหรือสิ่งที่สาม ที่ลูกทั้งหลายควรจะฝึกฝนก็คือ ฝึกฝนตนให้บรรลุสำเร็จเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือรู้ตื่นรู้แจ้งโลกตามคำสอน ขององค์พระพุทธเจ้าเป็นองค์พระอรหันต์หนึ่งพระองค์ขึ้นมา ลูกนั้นจึงจะถึงซึ่ง การเปิดประตูแล้วไม่มีวันปิดอีก สามประการนี้ล่ะพระยาธรรม คือสิ่งที่ลูกทั้งหลาย จะต้องตั้งมั่นฝึกฝนตนให้ถึงนะ แล้วลูกก็จะถึงซึ่งการ เปิดประตูแล้วไม่มีวันปิดอีก การรู้ตื่นแล้วไม่มีทางที่จะ ถูกสิ่งใดดึงกลับคืนสู่วัฏสงสารได้ ไม่ว่าสภาวธรรมใดๆจะทดสอบมากเพียงใด ความรู้ตื่นก็จะสว่างไสว อย่างแจ่มแจ้ง เช่นเดียวกัน กับเมื่อครั้งที่องค์พระศาสดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ที่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ณพุทธคยา ที่ลูกได้เดินทางไปนั้น ก็เช่นเดียวกันลูก องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้บำเพ็ญเพียรทำคุณงามความดี จนถึงซึ่งการบรรลุธรรมอันสูงสุด จนถึงซึ่งการ เข้าถึง พระนิพพานอย่างแท้จริงอย่างถูกต้อง ถึงซึ่งการเป็น องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างแท้จริง จึงสามารถ ที่จะเป็นผู้ที่เปิดประตูอันรู้ตื่นออกแล้ว ไม่ว่าจะพบจะเจอกับสภาวธรรมใดๆก็ตามจึงไม่มีอะไรที่จะทำให้ไขว้เขว หรือว่าจะต้อง เอ็นเอียงไปตามสิ่งทดสอบหรือสิ่งกระทบเหล่านั้นอีกต่อไป เพราะว่าดวงจิตดวงนั้น เป็นดวงจิตที่สว่างไสวแล้วล่ะพระยาธรรมเอ่ย เช่นนี้ล่ะลูก ประตูที่ถูกเปิดออกแล้วไม่มีปิด สามขั้นเป็นเช่นนี้ ลูกพอจะเข้าใจ บ้างแล้วหรืออย่างเรา จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดพระยาธรรม
สาธุเจ้าค่ะ ลูกพอจะเข้าใจแล้ว พระพุทธเจ้าค่ะ ลูกพอจะเข้าใจสภาวะธรรมต่างๆที่เกิดขึ้น เพราะวันนั้น ลูกมองมองดูแล้ว ลูกก็เกิดสภาวะธรรมขึ้นมาว่า บุคคลผู้รู้ตื่นรู้แจ้งโลกแล้ว ก็เปรียบเสมือนประตูที่เปิดออกแล้ว ไม่มีวันปิดอีก ไม่ว่าจะเจอกับบททดสอบ หรืออะไรสิ่งใดในโลกใบนี้ก็ตาม จะไม่ทำให้ประตูนั้นปิดกลับคืนอีกได้ ลูกพอจะเข้าใจแล้ว พระพุทธเจ้าค่ะ ตามคำสอนของพระพุทธองค์ ที่ทรงเมตตาสอนให้ลูกทั้งหลาย ประพฤติปฏิบัติ ทำความดี และทำความดีให้ถูกต้อง ความดีเหล่านั้นจะถูกคัดกรองไปสู่การบรรลุธรรม ถึงซึ่งพระนิพพานอย่างแท้จริง สำเร็จเป็นผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน อย่างแท้จริง กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟังนะเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อน ไว้ลูกจะมา เฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ